นี่ สองคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เฮ้ย หยุดก่อน ร้านบาร์น่าจะอยู่แถวนี้สิ นี่หลบไป มองหาเนี่ยแหละอยู่ตรงนั้นต่างหากนะไอ้โง่ โน่น อ้าวเหรอ นั่นไงร้านบาร์ โอ้ ลุย นะ หวัดดี บายบาย เมียทิ้ง เฮ้ยจะแม่ง เอาด้วย ชนแก้ว อ๋อ ได้สิ เอาไปเอาไปเอาไปไป Thank you ใจมากครับ โอ้แดกแดก อีแก้ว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 แก้วแก้วเอาไปเลยชนแก้วเอาจุ๊บจุ๊บเอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้นออกลีลาตามไปเลยเอาอ๋อ เฮ้ย กินเข้าไป เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวหลับไปแล้ว รวมราคาทั้งหมดนะครับราคานี่ครับ91 emerald 1,000,035 emerald รวมกันเป็นเท่านี้น่ะมีตังค์จ่ายเปล่า ชิบหายแล้วไง มีไหม โอ้ชิบหายแล้วฉันก็ไม่มี เอางี้นะ ฮัลโหลมาเก็บไอ้พวกนี้ที ชิบหายแล้ว โอ้ไม่ จบแล้วครับ บ๊ายบายนะ อย่าลืมติดตามผลงานอื่นด้วยนะครับ บ๊ายบาย